ทุกคนวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มนะคะ เราจะไปเซเว่น แล้วเราก็จะ ซื้อสินค้าให้ดูว่าจะทำยังไงให้ได้ M-stamp เยอะๆ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะว่า เราจะซื้ออะไรบ้าง นี่คือถ่ายตั้งแต่ออกจากซอยบ้านเลยนะเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ไปซื้อก็ จะเป็นนมเปรี้ยว นมถั่วเหลืองดีน่ามั่ง นมโฟร์โมสต์รสจืด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมี เดี๋ยวบอกให้เลยก็ได้ว่า มันจะมีแบบว่า ถ้าเป็นดัชมิลอะไรอย่างเงี้ย ซื้อครบ 149 ใช่ไหม มันจะมีแบบได้ 15 บาท M-stamp เดี๋ยวขอเงียบนึงนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีของกลุ่มโฟร์โมสต์ด้วย ที่ซื้อ ครบ 149 เหมือนกัน เหมือนจะได้ จัดหนัก M-stamp M หรือเปล่าหรือดวงนั่นแหละ 15 บาทเหมือนกัน เราก็จะซื้อ ก็กะว่า จะซื้อให้ครบ 149 นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะครบกี่รอบ ตอนนี้เราก็เดินมา สักระยะหนึ่งแล้ว เราปกติใช้เวลาจากบ้านจะเดิน 5 นาทีถึงเซเว่นนะ ก็จะค่อนข้างมืดหน่อยนะ มันดึกแล้ว แต่อยากจะลองให้ดูว่ามันได้เยอะไหม จริงๆอ่ะ ที่เคยซื้อมาที่มันได้แบบเยอะๆอ่ะ เราจะมีเพิ่มพวกขนมกรอบๆอย่าง พวกซันไบรท์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้เยอะอยู่ แต่ซันไบรท์มันก็ราคาเต็มของซองละ20นะ แต่วันนี้อาจจะไม่ซื้อซันไบรท์แล้ว ก็อาจจะได้น้อยลงมาหน่อย เดี๋ยวจะไปดูว่ามันได้สักเท่าไหร่นะ นี่พูดมาหมดแล้วนะเนี่ย แทบจะไม่ต้องไปให้ถึงเซเว่นแล้วนะเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าใครชอบคลิปของ น้องโรสก็ Subscribe กัน หรือไม่ก็ กดแชร์นิดนึงก็ได้นะคะ กดไลค์ไม่ไลค์ก็ได้ แต่ขอ Subscribe หน่อยก็ดีค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ยังไม่ถึง5 นาทีเลย เดี๋ยวเราเข้าไป 7-eleven แล้วน้องโรสจะหยิบเลยนะคะ เดี๋ยวไปหยิบตะกร้าก่อนแล้วก็จะหยิบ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 เลย แล้วก็จะให้ดูด้วยว่าน่าจะ M-stamp จะได้เท่าไหร่ แต่จริงๆถ้าใช้ True Money มันจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่ากล้องใช้อยู่ถ่ายคลิปอยู่ เลยเอาเงินสดมาแทน ถึงแล้ว <sighs> ฟังจากเสียงก็คือ เหนื่อยแล้ว เย้เดี๋ยวซื้อแบบเร็ว หยิบตะกร้า ดู เร็วๆไปเลย ตรงนี้ดัชมิล ซัก3แพ็คนะ แพ็คละ38ไม่จริงๆมัน36นะคิดว่าแต่ต้องครบ149 3แพ็คก่อน แล้วก็จะมีดีน่าอันนี้ก็ร่วมได้ สัก2แพ็คแล้วกันเอาอันไหนดีอันนี้แต่หวานน้อยแล้วกันนะ เนี่ยป้ายอ่ะมันหายไป ถ้าให้ดูดีคือป้ายตรงเนี้ยมันไม่มีมันหายไปนะ แต่ไอวี่มันก็ได้เยอะอยู่นะ12แต่ว่ารสนี้ยาไม่แนะนำ อันนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปดูโฟร์โมสต่อ โฟร์โมสอยู่ไหน ข้างบน ได้3 บาท 73แพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่ง73หัก3 70 บาทแล้วกลางๆนะ รสจืดเอาไปสัก2แพ็ค ไม่ได้มองกล้องแล้วทีนี้72 146ต้องให้ครบ149ซื้อ3แพ็คแล้วกัน เขาบอกว่ายกเว้นรส อ้าวรสเอ็มสแตมยกเว้นรสจืดซะงั้น นี้เราก็ต้องเปลี่ยนรสสิ งั้นเอาช็อกโกแลตก็ได้ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตแทนนะ แล้วรสอะไรดีรสหวานมีไหมให้แม่ ไม่มี มีสตรอเบอรี่ไหมยัง รสช็อกโกแลตให้หมดเลย ได้สแตมป์3 บาทแล้วก็บวกอะ แพ็คนึงได้3 บาทแล้วครบ149ก็ได้อีก15 บาทเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้ เท่าไหร่เอาแค่นี้นะ ตอนนี้คลิปไป6 นาทีแล้ว คนเยอะมาก ก็จะ ขอทางหน่อยค่ะ ฮะ เนี่ยค่ะ ยังไม่สุดทีนะคะ วันนี้ เป็น M นะคะ ค่ะ M ค่ะ 61 เราก็ออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้จะเห็นว่ากลับบ้านเลยนะ เพราะว่าแต่ตอนนี้คือหิ้วไม่ไหวดู สองมือกล้องสั่นไปหมดแล้ว หิ้วไม่ไหว ได้ M-stamp 61 บาท อันนี้ถือว่ายังน้อยนะ จริงๆ ถ้าซื้อพวกซันไบต์อะเดี๋ยวมันจะไป 90 เลย 90 M-stamp เลยนะ โอเค อันนี้เราขอตัวกลับบ้านก่อนละกัน เรามาแบบสั้นๆ มาไวไปไวนะคะ บ๊ายบายค่ะ